พี่สมายบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะพี่นงกำลังจะกินไข่เลยพี่สมัยมา
แม่ช่วย
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะตีมันกลับ
สวัสดีค่ะพี่สมัย แอนตุ๊กโปรตุเกส อาจจะพูดผิดนะ อ่ะจะออกก็ออกไป เดี๋ยวค่อยเข้ามานะ ไปทำธุระข้างนอกก่อน <laughs> กินด้วย ตอนที่อยู่ไปอยู่บ้านพี่สมัย น้องกำลังต้มไข่อยู่ ส่งสติกเกอร์อย่างเดียวเลยแล้วเราก็เปิดไอ้ดูคอมเมนต์ที่เขาอ่าน น้องรวยตังกับพี่นิคมนะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาทั้งสองคนเลย พี่สาวทั้งพี่ชายเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ มาทั้งพี่สาวพี่ชายเลย <laughs> สู้ไปด้วยกันเนาะพี่สมัยเนาะ สู้ไปด้วยกัน มันไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกเพราะว่ามัน เหลือเวลาอีกนานอยู่เนาะ เรายังอีกนานกว่าจะครบปี แต่น้องรวยตังน่ะ น้องสาวนงคานเองเขาทำบ้านมาจะพอ3 ปีแล้ว เขาก็บอกหลักกิโลเขาขึ้นช้าเนาะ แต่เขาก็ นงคานให้เขาเปิดบ้านใหม่เขาไม่เปิด เขาอยากจะสู้ดูก่อน เขาอยากจะสู้ดูก่อนว่า มันจะขึ้นไหมอะไรไหม แต่เรามาสังเกตมันก็ขึ้นช้านะ เลิฟ8จ้าสู้ <laughs> เลิฟ8เลิฟ8พี่สมัยกับพี่ชนบทถามไปครั้งหนึ่งแล้วมั้ง กล้าสู้สู้ไปด้วยกันจ้าจ้าสู้สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ไอ้ นั่นแหละเขาอยากจะสู้ดูก่อนว่ามัน แต่มันก็ขึ้นช้า ก็สงสารน้องรวยตังอยู่เหมือนกัน แต่เขาไม่อยากทิ้งช่องเก่า มันจะพอ3 ปีแล้ว เราก็บอกให้เขาทำใหม่เขาก็ไม่ทำเนาะ ไอไอสวัสดีจ้า น้องไอไอ น้องไอไอขอบใจนะที่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็ดวงตามันก็ไม่ค่อยขึ้นเนาะ ก็ปล่อยเขาให้เขาลองดูสักตั้งหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่ดียังไง เขาก็มีเพื่อนอยู่แล้ว เขาก็ไปตาม แต่น้องรวยตังอ่ะเขาขยันนะ เขาขยัน ขยัน ขยัน ขยันแว้น แว้นแล้วก็อยู่บ้านคนอื่นนานเนาะ ฝากพี่สมัยกับฝากพี่ชนบทเป็นกำลังใจให้น้องรวยตังด้วยเด้อ <laughs> ฝากตัวเองไม่พอฝากน้องด้วย เห็นเขาตั้งใจนะ ไปเที่ยวดูแมวบ้านรวยตังได้ น้องรวยกับน้องตัง อืม ดูดกินไข่แดงอร่อยมากเอาไหมลูก ชาบูเอาไหม วันนั้นไป ไอ้ที่ไปผ่าไส้ติ่งมาทีแรกไปซื้อไข่ แผงละ175 บาท ให้เขาไปซื้อให้ ไอ้เฮ้ยแกไปซื้อไข่มาจากไหนทำไมแพงจัง ฝากเขาไปซื้อ วันเมื่อวานไปซื้อเองแผงหนึ่ง135 บาท <laughs> ไม่รู้ยังไงเลยฝากเขาไปซื้อ ต้มไข่น่ากินเลย <laughs> ต้มไข่ยางมะตูมข้างใน
ทำไม แม่หนูถามหน่อยใครตีมือ ทำไมไม่ตอบ
ตีมือก็หมายความว่าโดนทำโทษนะ
ตีมือโดนทำโทษ แม่ก็พูดว่าโดนทำโทษ แล้วแม่พูดโดนตีมือ
มีหลายใบนะ
แล้วเขาก็คิดว่าโดนตีมือจริง
ต้มเผื่อ <laughs> ต้มเผื่อ น้องคันชอบกินไข่ไก่ไม่ชอบกินไข่เป็ด ต้มไข่ยางมะตูม ต้ม